เปิดเรื่องมาด้วยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งต้องการที่จะซื้อบ้านเพื่อมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งในอนาคตนะคะ ก็สองคนนี้เนี่ยได้เดินเข้าไปในบริษัทขายบ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้บอกสเปคบอกสิ่งที่ต้องการเกี่ยวกับในบ้านหลังนั้นว่าอยากได้บ้านแนวไหน บ้านห้องประมาณเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ฝ่ายเซลล์สาวเนี่ยก็ให้การต้อนรับอย่างเต็มที่ทั้งฝ่ายสามีและภรรยาคู่นี้นะคะ และไม่ว่าภรรยาจะถามอะไรเนี่ย สามีก็ได้แต่เออแล้วแต่เธอเอออันนี้เธอเลือกเลยก็ได้ฉันตามใจเธอ แต่อยากจะบอกว่าในขณะที่กำลังปรึกษากันเรื่องบ้านเนี่ย เซลล์สาวนี่มองฝ่ายสามีไม่หยุดไม่หย่อนเลย คือแบบดูสายตา ไม่บอกก็รู้ว่าต้องการอะไร แต่ว่าอ่ะมันก็คงเป็นสายตาที่เซลล์มองลูกค้านั่นแหละเนาะเราก็คงไม่คิดมาก จนสุดท้ายฝ่ายเซลล์สาวหลังจากที่ได้ฟังสเปคบ้านทั้งหมดเนี่ย ก็เลยตัดสินใจบอกว่าบ้านหลังที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นบ้านหลังแรก หลังจากที่ได้ตกลงปลงใจว่าจะดูแบบบ้านหลังไหน ภรรยาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นฉันตัดสินใจจะดูบ้านหลังนี้ ฝ่ายเซลล์สาวของเราเนี่ยจึงได้ติดต่อไปขอดูบ้านภายในวันนั้นเลย หลังจากที่ไปถึงตัวบ้านแล้วเนี่ย ฝ่ายภรรยาและสามีเข้ามาถึงโหเจอห้องกว้าง คือ ฝ่ายภรรยานี่คือชอบ แต่ก็ยังถามสามีว่า เฮ้ยเธอเนี่ยเรากำลังจะแต่งงานกันจะซื้อบ้านหลังนี้มันดีไหม ฝ่ายสามีหันไปมองหน้าเอือมๆแล้วก็บอกว่า เธอจะเลือกอะไรก็เลือกเลย ฉันตามใจเธอทั้งนั้น เอ้า ตอบอย่างนี้ฝ่ายภรรยาก็โมโหเลย ด้วยความโกรธภรรยาก็เลยปิดประตูดังปั้ง ออกจากบ้านไปเลย ฝ่ายสามีเห็นภรรยาเป็นอย่างนั้นก็ตกใจ แล้วก็ได้แต่กล่าวขอโทษเซลล์ว่าขอโทษนะที่ต้องให้มาเจออะไรแบบนี้ ฝ่ายเซลล์สาวหลังจากที่จ้องตาเป็นมันมานาน ก็เดินไปนั่งข้างๆ แล้วก็ปลอบประโลมกันไปได้ไม่นาน สุดท้ายก็นาทีทองจิ้มจุ่มกันไปอย่างเต็มที่ หลังจากจิ้มจุ่มกันไปได้สักพัก ฝ่ายเซลล์ก็บอกให้ฝ่ายสามีเนี่ยติดต่อกับคุณภรรยาให้กลับมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะเป็นการไม่ดีถ้าหากจะทิ้งให้คุณภรรยาเนี่ยกลับบ้านเพียงคนเดียว ฝ่ายสามีเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำสัญญาด้วย กลับมาถึงเช้าวันใหม่นะคะ ฝ่ายสามีภรรยาเนี่ยก็ได้ไปติดต่อบริษัทเพื่อที่จะทำสัญญา เซลล์สาวเนี่ยก็ได้คุยติดต่อกับฝ่ายสามี ส่วนฝ่ายภรรยาเนี่ยก็ไปคุยกับฝั่งหัวหน้าของ บริษัทขายบ้านนะคะ เพื่อที่จะได้รู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในบ้าน และนั่นแหละค่ะ นั่งอยู่สักพักไม่รู้ว่าเมื่อยหรืออะไร ฝ่ายเซลล์สาวนี่ยืดขาสักไกลเชียยืดไปยืดมา ยืดไปลูบขาฝ่ายคุณสามี คุณสามีก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำได้แต่ปิดหน้าปิดตา ก็สุดท้ายก็นั่นแหละค่ะ สามีบอก อร่อย หลังจากที่คุยรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งฝ่ายสามีและภรรยาเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะขอดูบ้านเป็นครั้งสุดท้ายอีกทีนึง เพื่อที่ว่าจะได้ดูเครื่องใช้ของใช้ต่างๆในบ้านเช็คว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า พอสามคนนี้ไปถึงบ้านเนี่ย ฝ่ายภรรยาก็เข้าไปเช็คนู่นเช็คนี่ในบ้าน เช็คห้องน้ำมั่งเช็คห้องครัวบ้าง ฝ่ายเซลล์สาวนี่ก็ไม่ได้น้อยหน้า เช็คเหมือนกันแต่ไม่ได้เช็คห้อง เช็คฝ่ายคุณสามีอย่างเดียวเลย เข้าห้องน้ำก็เช็ค เข้าห้องครัวก็เช็ค หลังจากที่เซลล์สาวของเราเนี่ยเช็คของจนฝ่ายสามีรู้สึกว่า เอ้ยไม่ไหวแล้ว เธอเดี๋ยวเราขอไปเช็คห้องนอนหน่อยละกัน คือแบบ เราว่าเราต้องเช็คว่ะ เราอยากรู้ว่าห้องนอนที่เราจะนอนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฝ่ายภรรยาก็อยากไปดูห้องไหนก็ไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวฉันขอดูห้องครัวก่อนละกัน ฝ่ายสามีกับฝ่ายเซลล์นี่รีบดึงมือกันไปเลย พอไปถึงห้อง หลังจากที่กำลังจะจิ้มจุ่มกันและภรรยาเดินเข้ามา เซลล์สาวทำยังไง ด้วยความตกใจมุดเข้าไปใต้ผ้าห่ม ภรรยาเดินเข้ามาถามว่า เอ้า คุณไปนอนบนเตียงทำไมคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ฝ่ายสามีด้วยความไม่มีพิรุธก็ตอบกลับไปว่า อ๋อ ผมรู้สึกไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งไหนๆเราก็จะย้ายมานอนที่นี่ละ ก็ขอนอนบนเตียงให้มันรู้หน่อยละกันว่าเตียงที่เราจะนอนเนี่ยมันจะสบายไหม โอ้โห ไม่รู้เลย ไม่มีพิรุธเลยผ้าห่มโป่งเชียว ฝ่ายภรรยาด้วยความที่ไม่คิดอะไรก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอไปดูห้องน้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ฝ่ายสามีก็ได้จ้า หลังจากนั้นเนี่ย ฝ่ายเซลล์กับฝ่ายคุณสามีเนี่ยก็ได้จิ้มจุ่มกันไปอีกหลายรอบเลย ตัดภาพนะคะไปที่สามีและภรรยาเนี่ยกำลังจะขึ้นสถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้าน แต่สุดท้ายก็มีเสียงโทรศัพท์เข้านะคะ แล้วก็เป็นเสียงของเซลล์สาวของเราเนี่ยโทรมาบอกคุณสามีว่ามีปัญหาด้านสัญญาการติดต่อบ้านนิดหน่อย อยากให้คุณสามีเนี่ยกลับมาเคลียร์กันเรื่องของสัญญาได้ไหม
หลังจากที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ ภรรยาก็เลยตัดสินใจให้คุณสามีเนี่ยกลับไปคุยเรื่องสัญญานะคะ ส่วนตัวคุณภรรยาเนี่ยจะยอมนั่งรถไฟรอบสุดท้ายของคืนนี้เพื่อกลับบ้านเพียงคนเดียวค่ะ
ฝ่ายสามีเนี่ยก็รีบขึ้นแท็กซี่นะคะ ไปที่โรงแรมที่นัดหมายค่ะ เพื่อที่จะได้ไปคุยกันเกี่ยวกับสัญญาบ้านเนาะพอไปถึงโรงแรมเนี่ยก็เจอเซลล์สาว ฝ่ายสามีก็ถามว่าไม่ทราบว่าสัญญาบ้านเนี่ยมีปัญหาอะไรหรอ ฝ่ายเซลล์สาวของเราก็บอกว่า <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ที่มีปัญหาก็ฉันเองแหละ <laughs> หลังจากนั้นนะคะ ก็จบเรื่องกันไปที่ว่าสองคนนี้เนี่ยจิ้มจุ่มกันไปจนจบเรื่องเลย บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยฝ่ายชายไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เรื่องนี้อยากบอกว่าเรื่องนี้ฝ่ายชายสบายมาก น่าจะเป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชายหลายๆคนเลยแหละ ที่ไม่ต้องทำอะไร นอนเฉยๆ เดี๋ยวเราทำให้ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเซลล์สาวขายบ้านนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราเนาะที่เราจะมาทำการสปอยหนัง ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่ามีข้อติชมอะไรก็ติชมกันได้เลยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ